ทฤษฎีโคตรกาว by DNA วันนี้เสนอตอนความฉลาดของทีมเบคอนไทม์
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ID เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ID เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์80,000เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
ก็สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DNA Channel นะก็สวัสดีนะเราก็จะมา reaction นะก็การเจอกันระหว่างดีแท็กทารอนแล้วก็เบคอนไทม์นะซึ่งหลายๆคนน่ารู้ผลไปแล้วนะแล้วก็นี่ไม่ใช่การ reaction สดนะก็คือแค่จะมาวิเคราะห์ไปด้วยแล้วก็ดูการแข่งขันนะการเจอกันระหว่างดีแท็กทารอนกับเบคอนไทม์ไปด้วยนะเราก็จะมาพูดอะไรนิดๆหน่อยๆนะซึ่งมันกำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่นะตอนนี้นะนั่นก็คือการที่เบคอนแพ้ให้กับทารอน3-1นะในแมตช์นี้นะแล้วก็รอบแรกถ้าใครจำได้ก็คือเป็นเบคอนนะที่แพ้กับทารอนไป3-2นะซึ่งตรงนี้นะมันมองได้2แบบไว้ทุกคนนะก็คือสู้ไม่ได้จริงๆนะกับมันเป็นแผนนะก็คือปล่อยให้ทารอนชนะไปนะเพราะอะไรนะเดี๋ยวกูจะมาวิเคราะห์ให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะก็คือตอนนี้นะคือหลายๆคนน่ารู้เลยนะว่าเบคอนอยู่อันดับหนึ่งของตารางนะแล้วก็เหลือเพียงแค่แต้มเดียวนะเหลือเพียงแค่แต้มเดียวเบคอนก็จะการันตีที่ได้อยู่สายบนทันทีซึ่งตรงนี้นะมันก็คือมันจะเป็นข้อได้เปรียบในการแข่งขันรอบออฟไลน์ก็คือมันจะมี2สายคือสายบนกับสายล่างก็คือมันจะไม่ใช่การเจอกันของ2กับ3กับ1และ4นะเหมือนในซีซั่นก่อนๆที่ผ่านมาซึ่งมันมีหลายๆซีซั่นที่เขาใช้ระบบนั้นนะแต่คือในซีซั่นนี้นะมันจะเป็นการนะเล่นสายบนกับสายล่างก็คืออันดับ1เจอกับอันดับ2แล้วก็อันดับ3เจอกับอันดับ4นะอันดับ1กับอันดับ2เนี่ยนะแข่งกันคู่แรกใครชนะจะได้เข้าไปรอในรอบชิงเลยส่วน3กับ4เนี่ยนะแข่งกันนะ คนที่ชนะในสาย3และ4เนี่ยนะจะได้มาเจอกับคนที่แพ้ใน คู่สายบนนะก็คือมึงก็จะแปลว่า3 4เนี่ยก็คือแพ้ตกรอบไปเลยนะส่วน1และ2เนี่ยถ้าแพ้เนี่ยยังมีโอกาสแก้ตัวแล้วก็สามารถกลับเข้าไปรอบชิงได้ซึ่งเหลือเพียงแค่แต้มเดียวนะทีมเบคอนเขาก็จะได้การันตีสายบนซึ่งเป็นสายที่สามารถแก้ตัวได้อยู่แล้วนะแล้วก็คือในการเจอกันกับทารอนในเกมนี้เว้ยถ้ากูเป็นเบคอนนะกูก็จะทำแบบนี้แหละนะก็คือแบบไม่ต้องเอาจริงอ่ะมึงก็จะมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าปล่อยแต้มให้ทารอนไปให้ทารอนไปตัดสินกันกับบุรีรัมย์นะเพราะว่าทารอนกับบุรีรัมย์ยังต้องเจอกันพรุ่งนี้ก็คือเป็นวันสุดท้ายของรอบเก็บคะแนนมึงเข้าใจปะแล้วก็เบคอนต้องการเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะเขาก็จะการันตีสายบนซึ่งเบคอนเหลือแข่งอีกคู่นึงก็คือการเจอกับเอรีนาซึ่งแน่นอนแหละว่า2ทีมนี้มันแตกต่างกันอยู่แล้วนะแล้วก็เบคอนก็สามารถเอาแต้มจากเอรีนาได้แน่นอนแน่ๆเลยแบบคือเยอะได้มา3แต้มแน่ๆแล้วนั่นก็คือยังไงเบคอนเขาก็การันตีสายบนอยู่แล้วมึงเข้าใจปะเพราะฉะนั้นการเจอกับทารอนในวันนี้เขาไม่จำเป็นที่ต้องเล่นอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะอันนี้คือถ้ากูเป็นทีมเบคอนนะคืออันนี้คือกูมองว่ามันเป็นแผนอยู่แล้วทุกคนนะเพราะอะไรเพราะว่าไอ้เหี้ยถ้าเราปล่อยแต้มให้กับทารอนใช่ปะทารอนกับบุรีรัมย์ก็จะแต้มสูสีกันทันทีนะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือทารอนกับบุรีรัมย์เนี่ยนะก็คือต้องแย่งกันขึ้นมาสายบนนะคือตามจริงถ้าเบคอนชนะทารอนในเกมนี้เนี่ยโอกาสที่ทารอนจะได้ขึ้นไปเล่นสายบนนี่คือน้อยมากแต่คือเบคอนแพ้ทารอนในแมตช์นี้เนี่ยนะคือมันจะเพิ่มโอกาสให้กับทารอนนะให้ไปสูสีกับทีมบุรีรัมย์และทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือพรุ่งนี้นะที่ทารอนกับบุรีรัมย์ต้องเจอกันเนี่ยคือมันก็จะเพราะว่าเขาจะต้องงัดทุกอย่างออกมาให้ทีมเบคอนเห็นเพื่อที่จะได้ขึ้นไปเล่นสายบนสายที่แบบได้เปรียบกว่า นะก็คือแบบเบคอนเนี่ยนะแดกป๊อปคอร์นจิบน้ำอัดลมรอเลยนะนั่งกระดิกขารอแต่นี้ถ้าเป็นเบคอนนะคือนั่งกระดิกขารอเลยนะดูแบบ บุรีรัมย์กับทารอนต้องงัดแขนจริงๆออกมาเจอกันอ่ะเพราะถ้าอ่อนปั๊บนี่หมดสิทธิ์เข้ารอบสายบนเลยนะเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เบคอนทำนะก็คือไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้นะในความคิดของกูว่าบางทีมันอาจจะเป็นการใช้แผนซึ่งตรงนี้กูเคยอธิบายไปหลายครั้งแล้วว่าไอ้เหี้ยสายคนที่ทำมาก่อนเยอะๆเนี่ยนะเขามีโอกาสอยู่แล้วนะที่เขาจะทำแบบนี้ได้นะถึงเบคอนจะหยิบ carry มา5ตัวอย่างเงี้ยนะก็แบบไม่มีสิทธิ์ไปว่าอะไรเขานะเพราะว่าแบบยังไงแต้มเขาก็แบบอยู่สายบนอยู่แล้วมึงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นนะการที่เบคอนเจอกับทารอนในแบบนี้มันก็แบบ ถึงจะแพ้แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับทีมเบคอนมากมายนะแต่ข้อดีก็คือเบคอนจะได้ดูแผนทั้งบุรีรัมย์แล้วก็ทารอนในวันพรุ่งนี้แบบเอาจริงเอาจังกันนะบางทีมันอาจจะเป็นแบบเกมตัดสินก็ได้นะว่าใครจะได้อยู่สายบนในวันพรุ่งนี้นะก็คือนะที่เบคอนแพ้ไป 3-1 ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะแฟนคลับเบคอนก็แบบไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องแล้วก็แฟนคลับอีโวก็ไม่ต้องดีใจนะว่าเฮ้ยเฮียเบคอนโดนตบนั่นนี่ไม่ต้องดีใจนะเพราะว่าบางทีมันอาจจะเป็นแผนของเขานะก็ยังไงเดี๋ยวเรามา reaction เกมที่เบคอนชนะทารอนไปพร้อมๆกันดีกว่านะทุกคนนะว่าเกมนี้เขาชนะไงเพราะว่าการชนะในเกมนี้นี่ก็อุ้ยเฮียแม่งค่อนข้างแปลกนะคือเกมที่2กับเกมที่4ในแมตช์เนี้ยคล้ายๆกันเลยนะการชนะของทารอนกับการชนะของอุ้ยเฮียแล้วเต่าเอ็กดึงเข้าไปโอ้โหเฮียแล้วแตกหรือเปล่าตรงนี้นะโทนี่ก็แตกไปนะก็ถ้ากูจำไม่ผิดในตอนนี้คือตารางคะแนนของ ทีมบุรีรัมย์กับทีมทารอนอ่ะตอนนี้น่าจะสูสีกันมากนะก็คือบุรีรัมย์เหลือแข่ง1แมตช์ใช่ป่ะตอนนี้ก็คือแข่งไปกันคนละ10นะก็คือถ้า ทารอนตอนนี้ก็คือจะมี27ส่วนบุรีรัมย์มี26นะแล้วก็บุรีรัมย์เหลือแข่งแมตช์นี้นะซึ่งถ้าบุรีรัมย์ชนะ อีวอตไป 3-0 ก็คือจะเป็น29-27แล้วคือจะเหลือแมตช์พรุ่งนี้ที่พวกเขาต้องเจอกันถ้าทารอนอยากจะเล่นสายบนเนี่ยคือทารอนต้องตบบุรีรัมย์ 3-0 นะเพื่อที่ตัวเองจะได้อยู่สายบนก็คือแบบสายสบายอะนะแต่ถ้าแบบบุรีรัมย์นะอยากจะไอ้นี่ทารอนเหมือนกันอยากจะอยู่สายบนเหมือนกันก็คือบุรีรัมย์ก็ต้องชนะทารอนให้ได้พรุ่งนี้ก็คือไอ้เหี้ยเบคอนมัน win-win อะมึงนะเพราะฉะนั้นเบคอนไม่มีความจำเป็นที่ต้องชนะทารอนในแมตช์นี้เลยเพราะถ้าเบคอนชนะในแมตช์นี้ปั๊บก็คือคนที่จะได้เล่นสายบนก็คือเป็นบุรีรัมย์อะมึงเข้าใจปะแล้วคือเบคอนมันจะไม่ได้เห็นอะไรเลยแต่คือการที่ เบคอนแพ้ทารอนในแบบเนี้ยก็คือเบคอนจะได้เห็นแผนจริงๆของทั้งบุรีรัมย์และทารอนอะว่าแบบเขามีแผนอะไรกันบ้างเพราะเขาต้องงัดออกมาไว้เพื่อที่เขาได้อยู่สายบนซึ่งมันจะการันตีได้ดีกว่าแล้วก็เหนื่อยน้อยกว่าสายล่างนะทุกคนก็ประมาณนั้นนะก็สำหรับสิ่งที่กูวิเคราะห์นะใครงงก็รีย้อนดูนะเพราะว่าบางทีกูก็งงเหมือนกันเพราะว่ากูเป็นสายที่ไม่ได้สคริปต์เว้ยกูเป็นสายที่แบบแม่งนึกอะไรออกก็พูดออกมาอะไรประมาณนี้นะไม่ค่อยเขียนสคริปต์เท่าไหร่ช่วงนี้นะปวดหัว ไม่ใช่ไม่ค่อยเขียนดิคือปกติกูก็ไม่ได้เขียนอยู่แล้วนะซึ่งมันเป็นสิ่งที่กลั่นกรองออกมาจากหัวไปโอ้โหเหี้ยนะ300คิวอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวดูเกมนี้กันว่าเป็นอะไรนะโอ้โหเบคอนนำไป 4-1 คือไม่ใช่ว่าเบคอนสู้ไม่ได้นะหลายๆคนแม่งแขวว่าเหี้ยเบคอนสู้แบบทารอนไม่ได้เลยหลายๆเกมสูสีนะยิ่งในเกมท้ายเนี่ยเบคอนก็แบบไม่ได้จะแพ้หรอกไอ้เหี้ยนะแต่คือแบบเหมือนแม่งเล่นเยอะเกินไปอ่ะก็รู้ๆกันอยู่ว่าแพ้เพราะอะไรนั่นแหละนะไม่ใช่ว่าเกมมันขาดไปเลยนะเพราะถ้าพูดกันตามตรงทารอน เบคอนบุรีรัมย์นี่งูกินหางนะก็คือทารอนตบเบคอนเบคอนตบบุรีรัมย์บุรีรัมย์ตบทารอนมึงจะว่ามันเป็นงูกินหางวนๆกันอยู่เงี้ยนะก็คือแบบไอ้เหี้ยมันนะบอกเลยออฟไลน์เซียนพี่มันนะแต่คือ VCF นี่หลายคนถามว่ามีโอกาสที่แชมป์ไหมพี่มีแต่น้อยมากนะน้อยแบบน้อยมากเพราะเป็นซีซั่นแรกของพวกเขาด้วยก็แบบ FC ก็ไม่ต้องไปหวังอะไรเยอะอะมึงนะก็ทำใจเผื่อไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับแฟนๆ VCF นะเพราะว่าเนี่ยสามทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์แล้วก็มีแม่งเฉลี่ยกันด้วยอ่ะก็คือแบบไอ้เหี้ยถ้าแบบเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็คือทารอนบุรีรัมย์เบคอนเนี่ยก็คือ 30% นะส่วน 10% ที่เหลือก็จะเป็นของ VCF แล้วกันนะก็ให้เปอร์เซ็นต์เขาหน่อยแล้วกันเพราะยังไงเขาเข้ารอบออฟไลน์มาได้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะทุกคนนะ ยังไงก็รอรับชมไปพร้อมกันดีกว่าอีกประมาณ2อาทิตย์หูเดฟฟอร์มโบคือเกมนี้กูบอกเลยว่าแฮปปี้สุดจัดนะเกมนี้กูดูไปแล้วนะเกมนี้แม่งเดฟฟอร์มโบของแฮปปี้แม่งสุดจัดจริงๆไม่เชื่อรอดูนะทุกคนเกมที่ประมาณ14นาที13 14นาทีนี่แหละ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สูสีเหมือนกันนะแล้วก็แฮปปี้แม่งแบบโอ้โหนะกูอยากให้เกตเสิร์ชดูไว้มากว่าการเล่นเซฟิตที่ดีเล่นยังไงนะเพราะว่าแบบแฮปปี้แบบเล่นดีมากเกมนี้นะกูบอกเลยเนี่ยเดฟฟอร์มโบแม่งโดนตลอดอะ เดฟฟอร์มโบคืออะไรคือ ultimate ของเซฟิตอะซึ่งเกตเซิร์ชแม่งใช้โดนน้อยมากแต่คือแฮปปี้เล่นไว้ได้ดีแบบดีเยี่ยมเลยแหละยังไงใครที่แบบอยากจะหัดเล่นเซฟิตก็ลองดูแฮปปี้ในเกมนี้เป็นตัวอย่างนะแต่ถ้าถามว่าเกมนี้ใครชนะก็เป็นเบคอนถามว่าเฮ้ยพี่ไอ้เหี้ยแบบทารอนชนะ 3-1 ทำไมแบบเอาเกมเบคอนชนะมาวะก็คำตอบแม่งง่ายนิดเดียวนะ FC เบคอนมันเยอะไงทุกคนนะถ้าเอาเกมที่แบบเบคอนแพ้มามึงว่าคนจะอยากดูปะไม่อยากดูเลยนะแต่ได้เอาเกมเบคอนชนะมาไงคนก็แบบจะอยากดูนิดนึงนะยังไงแฟนคลับทารอนก็ ไอ้นี่ด้วยแล้วกันนะขออภัยด้วยแล้วกันนะที่เอาเกมแบบเบคอนชนะมานะถ้าอยากให้เอาเกมที่ทารอนชนะมาก็ทารอนต้องเป็นแชมป์อย่างน้อยสัก3สมัยนะคือทารอนเป็นแชมป์สัก3สมัยติดกันมึงเชื่อป่ะว่าทารอนจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีแฟนคลับเยอะมากนะเพราะว่าแฟนคลับมันก็เริ่มมาจากที่ไหนนะการที่แบบเห็นทีมนั้นทีมนี้ได้แชมป์นะมันก็จะเริ่มมาเชียร์กันอะไรแบบนี้อย่างเช่นบุรีรัมย์เนี่ยแต่ก่อนบุรีรัมย์ไม่ใช่ทีมที่ได้รับความนิยมเลยนะโฟร์วันนี่คนก็แบบไม่ค่อยแบบจะติดตามเท่าไหร่นะแต่พอเป็นแชมป์2สมัยเท่านั้นแหละนะ stream นี่แบบกลายเป็นสตรีมเมอร์ RoV ที่มีคนดูเยอะเป็นระดับต้นๆนะเพราะฉะนั้นถ้าทารอนอยากได้แบบนั้นก็ต้องพยายามเอาแชมป์ให้ได้นะเฮียและเกตเสิร์เข้ามาล้วง ใครเอ่ยล้วงอีเลสไปได้นะ โอ้อีเลสในเกมนี้ขึ้นเป็นรองเท้าเกาะเลยนะหลายคนถามเฮ้ยอะไรวะเฮียคิดว่าทำไมถึงขึ้นเป็นรองเท้าเกาะวะพี่นะก็โจ๊กเกอร์ไงนะเพราะว่าคนที่เขาจะมายืนด้วยจริงก็คือโจ๊กเกอร์เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเขาต้องขึ้นมาโจ๊กเกอร์เจอ Sonic Boost ไปเนี่ยลดเยอะเหมือนกันนะพวกแบบโอ้โหเฮีย skill มันเป็นแบบเขาเรียกว่าไงคือกายภาพหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นนะขึ้นรองเท้าเกาะมาก็เอามาไว้เจอโจ๊กเกอร์นะแต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นกูขึ้นรองเท้าอะไรกูขึ้นรองเท้าต้านทานเวทดีกว่าเพราะอะไรมีทั้งแก๊กมีทั้งมวยมีทั้งคีร่ามึงนะก็คือตัว damage เวท3ตัวเลยนะ แต่นี่เขาก็พยายามขึ้นมาใส่ไอ้นี่แหละขึ้นมาใส่แบบ โจ๊กเกอร์โดยเฉพาะเลยเพื่อที่แบบยืนวัดกันได้อ่ะจังหวะวัดกันเนี่ยโจ๊กเกอร์มันก็จะแบบค่อนข้างหมดความมั่นใจเหมือนกันโอ้แต่ไปคลิปนี้กูพูดเยอะอย่างวะเนี่ยนี่ขนาดง่วงนอนนะทุกคนนะ <coughs> โอ้แล้วใช้อู้เชี่ยนะอย่างที่บอกเลยว่าเนี่ยโฟกัสไปที่แฮปปี้เลยแฮปปี้เล่นเซฟิตแม่งสุดจัดเกมนี้กูบอกเลยนะคือสุดมากจริงนะการโดดแต่ละครั้งนี่แบบนะสวยจัดอะ แล้วมาร์กี้กับไอรี่ของเขาไม่ค่อยเห็นมาร์กี้จับไอรี่เท่าไหร่นะเพราะตั้งแต่ปรับมาใหม่นี่ยังไม่ได้อ่าน patch นะแต่เห็นเขาบอกว่าก็ได้รับความนิยมในระดับหนึ่งนะแต่ก็แบบไม่ได้เก่งกล้าสามารถอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็ล่าสุดดูเชี่ยแล้วตรงนี้คิมเซนเซโอ้โหอยาก kill carry นะโอ้โหนะด้วยความที่ออกเป็น Sonic Boost มาแหละโดนไปนิดเดียวแตกไปเลยนะสำหรับอีเลสนะ โอ้ flicker เข้าไปคิวเลยนะสำหรับคิมเซนเซนะสงสัยแบบไม่ได้กินข้าวมาหรือเปล่าสำหรับวันนี้ คิมเซนเซบอกไม่เป็นไรพี่นะผมตายไม่เป็นไรขอแค่ได้ฆ่าอีเลสเขาพอนะ โอ้ย คือสำหรับคีร่าเนี่ยถึงจะโดน nerf ไปบ้างแต่ก็ยังเป็นป่าเบอร์ต้นๆในเกมอยู่นะทุกคนที่แบบได้รับความนิยมทั้งใน meta rank ในการแข่งขันอะไรพวกเนี้ยก็ยังมีคนเล่นเรื่อยๆนะ โอ้เซตนี้ของแฮปปี้คือแรงมากนะคือเป็นเซตที่ยืนด้วยนานจะยิ่งเจ็บอะคือเข้าใจปะแบบด้วยความมันเป็น Spear of Longinus อะยิ่งตียิ่งลดเกาะยืนด้วยแบบมันสัก 2-3 วิอย่างเงี้ยเกาะแม่งแบบโดนลดไป200กว่านะทุกคนเอ้ยกระโดดไปไม่โดนนะช็อตนี้นะชมไม่ทันไรโดดวืดซะแล้วนะสำหรับแฮปปี้
และยิ่งแข่งเขาใช้ flicker ในการเก็บเอเลสไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย คาดการณ์ได้เลยว่าไม่มี flicker นี่ไม่ดี ป้อมด้านบนเนี่ยไม่ต้องห่วงเบคอนแล้วเนี่ยเอาละโซนละน่าจะเหนื่อยแล้ว
พรุ่งนี้นี่แบบทีมเบคอนสบายเลยนะแค่เอาแต้มจาก EA แต้มเดียวอ่ะและนั่นเป็นสิ่งที่ยังไงเบคอนก็ทำได้อยู่แล้วนะก็คือถ้าได้แต้มจาก EA เพียงแค่แต้มเดียวเบคอนก็จะการันตีสายบนนะแล้วเขาก็จะดูนี่แหละนะทารอนโอ้โหมึงดูดิ ulti ของแฮปปี้แต่ละครั้งทุกคนดูดิโอ้โหสุดจัดว่ะ ก็คือพรุ่งนี้แบบทารอนกับบุรีรัมย์คือต้องแบบซัดกันหนักมากอะเพื่อที่จะแบบเอาสายบนกันถ้าทารอนอยากได้สายบนคือต้องชนะแบบ 3-0 หรือไม่ก็ 3-1 3-1 นี่กูไม่มั่นใจนะว่าเรื่อง head to head มันเป็นยังไงนะทุกคนแต่คือถ้าชนะ 3-0 เนี่ยจะเป็นทารอนนะที่จะได้ขึ้นไปเล่นสายบนแน่ๆถึงแม้วันนี้บุรีรัมย์จะชนะอีวอตก็ช่างนะก็คือแต้มจะห่างกับทารอนเพียงแค่2แต้มถ้าแบบโดนทารอนตบพรุ่งนี้ 3-0 ก็คือจะเป็นทารอนที่อยู่สายบนแล้วก็บุรีรัมย์ต้องแบบไปเล่นสายล่างเจอกับ VCF นะแล้วก็ถ้าชนะ VCF มาก็ต้องมาเจอทีมที่แพ้จากสายบนนะซึ่งจะทำให้บุรีรัมย์เหนื่อยมากนะเพราะถ้าบุรีรัมย์สามารถชนะทีมที่แพ้จากสายบนได้ก็ต้องเข้าไปแบบรอบชิงกับมึงนะซึ่งทีมที่ได้เข้าไปรอในรอบชิงก็จะสบายจะคล้ายๆกับทารอนในซีซั่นที่แล้วนะซึ่งมันจะแบบวน loop กันนะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้บุรีรัมย์กับทารอนนะคู่เด็ดมาแน่นอนและดีไม่ดีกว่าจะ reaction ทั้ง3เกมด้วยนะอาจจะ reaction แล้วก็แบบวิเคราะห์ให้ด้วยว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น
น่าจะได้แน่ๆครับผมเดินลึกมาเลยครับ
คือเกมนี้นี่ชนะแบบแปลกๆนะทุกคนนะรอดูนะการชนะก็คือมันแบบก้ำกึ่งการ backdoor อ่ะเข้าใจป่ะแต่คือเป็นการกันบ้านไม่ได้ซะมากกว่านะ ใครกันบ้านไม่ได้ก็รอดูเอาละกันเดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึงเจ็บคอแล้ว
มายืนมองครับผมแม่ดักมาหนึ่งดอกครับแล้ว NTC แวะเข้ามาครับขอเกี่ยวหน่อยอยากได้ตัว
โอ้เรียบร้อยหมูหวานโดนเกี่ยวไปแล้วเรียบร้อยนะแตกไปนะ
ตัวข้างหน้านี่มันอ้วนนะ เอาอ้วน อ้วนแล้วแต่ไม่ง่วง
เอายิงเซตนี้เป็นเซตที่โจ๊กเกอร์เกลียดมากเลยนะของเซฟิเซตเนี่ยก็คือแม่งโดนทั้ง slow ทั้งเกาะทั้งเดฟฟอร์มไม่โดนนะสำหรับแบบปี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ยากเหมือนกันนะคือนักแข่งหลายๆคนเล่นแบบไม่ค่อยโดด ไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้คือเป็นตัวแบบค่อนข้างวัด skill play ในการ เขาเรียกไงวะคุม skill อ่ะเข้าใจปะคือแม่ง คือ skill มันก็เป็น AOE แหละแต่คือมันก็ค่อนข้างวงเล็กอ่ะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถวัด skill play ได้นะว่าไอ้เหี้ยแม่งไหวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่ก็อย่างว่าแหละถ้ามันแบบไม่ได้เล่นบ่อยจริงๆมันก็เล่นยากเหมือนกันนะเซฟิตอ่ะมันเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วเว้ยแค่กระโดดแล้วก็แบบใช้ skill ปุ๊บๆไม่ได้เหมือนจะไม่ได้ยุ่งยากแต่คือความจริงถ้ามึงกระโดดไม่โดน damage แม่งหายไปเยอะมากอ่ะประมาณ 80% อ่ะ เพราะว่า skill หนึ่งกับการโจมตีธรรมดาของนี่นะคือนี่แหละที่กูบอกนะว่าการชนะของเกมนี้คือเนี่ยนะเหมือนทารอนจะขึ้นบ้านนะคือการเกมแม่งสูสีนะทารอนแบบเนี่ย44เท่ากันนะเหมือนทารอนจะขึ้นบ้านนะแต่สุดท้ายโทนี่กันบ้านไม่ได้นะแล้วก็เกตเซิร์ชกับมาร์กี้ก็คือเรียบร้อยนะเข้ามาจบช็อตนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะตบมือให้นะ ก็เห็นกันอยู่ว่าเบคอนก็แบบไม่ได้แบบแย่อะไรเลยนะทุกคนนะก็คือสู้ได้นะก็คือมันอาจจะเป็นแค่แผนของพวกเขาเท่านั้นนะยังไงแฟนคลับก็ใจเย็นนะก็สำหรับที่ขอตัวไปก่อนนะก็ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย